เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมยังไม่เห็นทางขึ้นเอ้ย What เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และนี่ก็คือ I am fish ใน part ที่ สิบ แล้ว น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ กับการเล่นเจ้าพี่ป่องของเรานั่นเองนะครับเลเวลสามตรงนี้ part ที่ สาม โอ้โห รอบนี้เราเข้า <laughs> มาที่คลับบลานาบลานาไซบานาเซีย เออ อ่านั่นแหละ เราแล้วครับ เราเข้าไปดูกันครับว่าเราจะผ่านผับไปได้ยังไง แต่ว่าเรากลิ้งได้ครับ เจ้ย เรามาโผล่กันในตู้ปลาของเขา <laughs> เรามาดูบรรยากาศรอบด้านกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลย เราไปเบาเมาส์ก่อน เอาละครับ ตอนนี้เราเบาเมาส์เรียบร้อยแล้ว ผมเป็นเลยไม่รู้ชอบปล่อยเมาส์ให้มันเร็วอยู่ได้เอาละจังหวะนี้เรามาดูกันครับว่าเขาเต้นกันแบบอ่า step by step กันนะโอ้โห ดูผู้ชายคนนั้นสิครับพ่อหนุ่มคนนี้เต้นแบบเป็ดเอ้าเอ้า <laughs> โอ้ยตายเถอะ เอ้า แล้วคนนั้นก็มีพันโลงอยู่ด้วยนะครับ โอเค จังหวะนี้ คือ อ๋อ ตู้ปลา โอเค เราอยู่ในตู้ปลาครับ เดี๋ยว เอ่อ เรายังไม่ค่อย get เท่าไหร่กับการที่มาโผล่ตรงนี้ แต่ว่า โอ้โห frame rate ตกจัด มา จังหวะนี้เราต้องเล็งจุดที่เราควรจะไปได้ก่อนเลยนะ มันมีตรงไหนบ้างวะ คือถ้าผมเดาแม่งก็ต้องมีไอ้แท้งน้ำตรงนั้นน่ะ พะโลงอ่ะ ต้องมีแท้งน้ำนั่นไง เห็นไหมคุณผู้ชมเรา อ๋อ เรา เฮ้ย เรากลิ้งได้ครับ คุณผู้ชม แต่ว่าเราออกได้ปะวะ ออกไม่ได้อ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะ เรา เราสามารถ ได้ไหม เฮ้ย มันก็ต้องได้ดิ เดี๋ยวหารูก่อน แสดงว่ามันต้องมีช่องข้างบนให้ขึ้นครับ ก็คือมีแค่ตะแกรงตรงนี้เท่านั้น ใช่ไหม โอเค มีตะแกรงตรงนี้นะฮะ คุณผู้ชมครับ โอ้โห จังหวะนี้เราลงมาข้างล่างเลย แล้วเราจะพุ่งขึ้นไป บรุส เฮ้ย ได้ด้วย มา เราลงมา น้องป่องของเรา เออ เราก็กลิ้งไปครับ แค่นั้นเอง กลิ้งไปเรื่อยๆครับ กลิ้งไปลง เอ่อ ลงแทงให้ได้ ก่อนที่เราจะ อุ้ย สู่ขิดนะ เรารอด แต่ว่า เราจะรอดได้นานแค่ไหนนะครับ <laughs> ดูเขาเต้นกันครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวว่า เดี๋ยวเราหาขนมปัง ขนมปังก็ไม่มีเด้อ เออ เราไปเลยก็ได้ครับ เราต้องระวังพี่ เอ่อ คนที่เต้นท่าชิคเก้นตรงนี้เท่านั้น <laughs> ดูดิ ดูดิ เอาใหญ่เลยว่ะ มันใหญ่เลยว่ะ ไปครับ ชิคเก้นไปแล้ว ชิคเก้นไปแล้ว ชิคเก้นต้องไปวนตรงนู้นสามรอบ ชิคเก้นมาแล้ว ไม้โดน ไม้โดนนะฮะ เอาละ เรารวดเร็วมาก จังหวะนี้เรามาแบบรวด ติดอะไรวะ เฮ้ย ติดแต่แรกเลยเหรอ ขึ้นไปดิครับ เอ้ย เอาแล้วไงติด <laughs> คุณผู้ชมผมติด มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราต้องเอ่อชาร์จ ไปเอาอย่างน้อยก็ต้องได้ เอ้ย โอ้ย อะไรวะ กูจะติดแบบนี้ไม่ได้ดิ มันจะต้องไม่ติดมันจะต้องไม่ติด มันจะต้องเร่งความเร็ว ไปเออ รอดแล้วเว้ย ลงนี่เหรอ เอาจริงเดเอาจริงนะผมเอาจริงเนี่ย มาเอ้ย โอเคมาเริ่มกันใหม่ครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมไปปิดสัญลักษณ์ด้านบนขวาไปก่อนนะฮะมันเกะกะตาผมนั่นเองนะจังหวะนี้เราต้องลงมาข้างล่างครับเออ ลงมาแบบเอ้ยมีคนมา <laughs> มีคนมาแอบแดนข้างล่างด้วย อะไรอ่ะเอ้ยโอ้โหแต่ step ได้นะเนี่ยนาย step แบบนี้โคตรดีนะครับ ด้านนั้นเอ่อเราพยายามตะแคงดูก่อนว่ามันมีขนมปังหรือเปล่านะ เฮ้ยแต่แบบ มันเต้นแบบใกล้เรามากเลยเว้ย เออผมว่าด้านนี้น่าจะมีนะ น่าจะมีก็บ้าแล้วครับ โอเคไม่เป็นไรเลยอย่างน้อยเราก็ต้องอ้อมมาด้านนี้อยู่ดีเพราะฝั่งนั้นมีคนอยู่นะครับมา เฮ้ยเราต้อง เออเราต้องข้ามสะพานไปเหรอ คือด้านล่างนี่ลงไม่ได้แน่ๆเพราะมีคนขวางอยู่นะเราต้องไปลงบันไดนู้นนะครับ แต่จังหวะนี้เราต้องตามหลังผู้ชายคนนั้น <laughs> คนที่เต้น step dance แบบเดินตรงกลางด้วยนะ เออเดี๋ยวเรารอเขาดีกว่าครับ เออเขาต้องมาแน่นอนจังหวะนี้ เออ สวยน้อง สวยครับพี่ครับไปเต้นที่อื่นหรือไม่ก็ไปเดินไปเต้น แต่เดี๋ยวเราต้องรอเขาสวนกันมาอยู่ดีมาแต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เรามีจุดพักด้านขวาครับคุณผู้ชมเราเห็นจุด checkpoint มา เฮ้ยโอ้โหคนนี้ก็เดินเหรอ เฮ้ยแต่เรา checkpoint ให้แล้ว ขอบคุณครับ เออเราต้องเอ้ยตรงนู้นมี checkpoint อีกครับด้านซ้ายนะเราต้องข้ามสะพานนี้ไปแล้วก็ด้านซ้ายก่อนอื่นเราต้องชิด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 ขวาก่อนชิดขวานะครับ เพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่าพี่คนนั้นเขาจะเดินกลับมามาเต้นฝั่งนู้นอีกแน่เลย มาไหม มาอยู่แล้วธรรมดาเรามาดูบรรยากาศการเต้นบนฟลอร์นะครับ โอ้โห เราต้องลงล่างแล้วแหละ แบบนี้ เรา <laughs> เราอาจจะต้องลงไปร่วมวงกับเขาด้วยนะ กินอะไรหรอ เอ้ยกินน้ำเปล่าอ่ะโอ้โหผับนี้ดีมากนะครับเป็นผับที่เอ่อน่าเป็นเยี่ยงอย่างอย่างยิ่งเขากินน้ำเปล่ากัน เราจะ checkpoint ตรงนี้แล้วเราก็อาจจะต้องลงที่ช่องระบายอากาศตรงนี้เลย เดี๋ยวเราลงแก้วเหรอวะ เฮ้ย เอาจริงอ่ะ คุณผู้ชม เอ้ย เอา เอ้ยแต่ checkpoint แล้วขอไปดูก่อน ยังไงก็ตกแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาใหม่ครับเรามาที่แก้วเหรอ โอ้โหเราละ <laughs> ตายแล้ว แบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โห ยากเกิน อันเนี้ย หลังจากสบายมานาน อืบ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 โอ้โหโอเคครับ นึกว่าลงไม่ได้ นึกว่ามันจะหกอีก เราไปเร็ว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  เราต้องคอยดำลงไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปขน เอ้ย เข็น ขนก็มา เข็นจากด้านบนแม่ง หลักประกันมันจะไม่ดี เราต้องย้ำข้างล่างไว้ เอาละ โอเค ขึ้นไปบนนี้ฮะ แน่นอนว่าเราอาจจะตกข้างล่าง เอ้ย ไม่ตก ไปเลย เออ ไปเร็วเร็วเร็วปุ้ง จุ๋ม อ่า checkpoint เอ้ย มาในโซนของไอ้นี่ครับ เอ่อ โซนของผู้จัดการครับ หรือไม่ก็ วี ไอ พี นะครับตรงนี้ เออ ได้ยินเสียงเพลงแต่แบบโคตรเป็น pirate แต่ว่าไปไหนวะ คือ <laughs> หาไม่เจอ อ๋อ นั่นคือจุดมุ่งหมายเรา เห็นไหมครับคุณผู้ชมเรา เราเห็นโหลตรงตรงโต๊ะทำงานนะครับ ประเด็นคือเราจะต้องเด้งไอ้นั่นน่ะ เพื่อนๆ จะไปกับเราไหม ไป โอ้โห มัน เฮ้ยก็ เอ่อ ผมว่าต้องขึ้นอันนี้เว้ย แล้วก็ไปเด้งเพื่อไปลง แล้วมันเด้งยากจัง เอาแล้วงานนี้ ไปดีฮะ เรากิ้งไปเลย แล้วเราก็ต้องเล็งแบบศูนย์องศา เอ้ย องศาดีๆ เออ เฮ้ย อันนี้เจ๋งโคตร ทีนี้เราต้องไต่ขอบประตูไปวะ ไต่ขอบประตูไปวะ ไป ไปดิ ไปดิครับ โอ้โห มันไม่มีอะไรยากอันนี้ เอาละ อันนี้แหละครับที่ยากจัดๆเลยนะฮะ เพราะว่าเรา <laughs> เราจะต้องเล็งให้ลงโหลอ่ะ ซึ่งแบบเออมีจุดให้โกงอยู่ไม่เป็นไรครับ มีจุดให้โกงอยู่ครับ ไม่นึงคือมันโกงไม่ได้ยังไง ไป หัวซุป ไอ เออ โอ้ยยังเด็ด ทำได้ยังไงครับ เฮ้ย ให้มันตายเถอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทำได้นะ เราลงพรมครับ แตก เอาไม่แตก โอเค เอาแล้วนะ ทีนี้เราจะไปลงช่องลมด้านขวาของโต๊ะ โต๊ะทำงานโต๊ะนี้แล้วนะ เราก็จะไปแบบชิวๆครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรครับ เพราะว่าห้องนี้มันเป็นแบบ เอ่อ ไม่มีคนอยู่ครับ ไม่มีอะไรเลยนะ เราไปตรงนั้นนะ อุ๊ย เด้ง ชิวเกือบแตก มันเด้งได้ไงอ่ะ โอเค ไป เราก็ทะลุช่องลมตรงนี้ได้ ชัวร์ ร้านเปอร์เซ็นต์ ช่องลมเปิดแล้ว เราเข้าไปนี่ ออกไปด้านนู้นครับ แล้วก็ได้ไปด้านซ้ายใช่ไหม มันต้องลงไปถึงไอ้ฟลอร์ที่เต้นแน่ๆ เพราะว่ามันเป็นทางออกครับ ทางเดียว เพราะว่าเราอยู่ชั้นสองนะ เราก็ต้องไปชั้นหนึ่งนะ ชั้นสองมันไม่มีทางออกหรอกนะ แล้วตรงนี้มีอะไรแล้วนะ โอเค เราต้องไปตาม เอ่อ <laughs> รางไฟว่ะ ตามไป อย่ายุ่ง อย่ามาขวาง อย่าขวางสิ เออ เฮ้ย ต้องไปตามรางไฟนี้ครับ เพื่อไปอยู่ตรง ตรงโครงนู้นนะ เดี๋ยวนะ ทำไมเราขึ้นมาข้างบนวะ เออ เออ ไป กลิ้งไป กลิ้งไป เราจะกลิ้งไปตรงกลาง ซึ่งตรงกลางมีขนมปังให้ด้วยนะครับ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอ้โห เราต้องมา เรา <laughs> เฮ้ย เราต้องเกรงอีกแล้วเหรอ เออ save point แล้ว checkpoint มา save point อีกแล้ว เอ่อ เราจะเก็บขนมปังด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเราทำไม่ได้ก็ ก็ไม่ได้ครับ คุณผู้ชมเรามา เออ เราควรจะเริ่มจาก เริ่มจากด้านนี้ไปเลยแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายครับ เราจะไม่ดูจุดมุ่งหมายอื่นนอกจากขนมปังไปก่อนเลยนะ มา ขนมปังมันต้อง มันต้องมาก่อนดิ เอาละครับ ค่อยๆลงนะ เราต้อง เฮ้ย ใจเย็น เอ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห โอเค ได้ครับ ผมได้แล้ว ทวิงกิ้ว โอเค ทีนี้เราต้องหาทางไปต่อ โอ้โห คุณผู้ชมผมเจอแล้ว โอ้ ผมวนมาตั้งนานน่ะ คุณผู้ชม โอ้โห มองหาแทบตายนึกว่าข้างล่างมันจะมีแท้งน้ำให้ผมโดดลงไปเว้ยครับ แล้วมัน โอ้ มันอยู่ตรงนี้เองอ่ะ ดูดิ โอ้โห หลบโคตรเนียนเลยอ่ะ อะไรวะ มา เราเจอ <laughs> เจอแล้วก็ลงก็ได้ครับ โคตรนาน บ้าบอจริงๆ มา เราไปกันต่อเลยครับ มาไหนๆก็เจอแล้วนะ ตรงนี้ลงได้ แล้วเราไปไหนต่อ ผมก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้ ชิบหาย โอเค อย่างน้อยผมก็ลงมาได้อ่ะ อ่า ด้านนั้นมันไม่มีที่ไปอ่ะ ผมลองลงมาด้านบูธดีเจนะครับ บูธดีเจเหรอ ตรงนี้แสงอะไรวะ อ๋อ น่าจะไปได้ครับอันนี้ ไป กริ๊ง โอเค ได้จริงด้วย โอ้ my god เอ้ย มี checkpoint ด้านนั้น แต่ว่าตอนผมหาอยู่อะ ผมเจอขนมปังเยอะมากเลยนะ แต่ผมจะลองไปเท่าที่ไปได้นะครับ อันนี้เรา โอ้โห ลงมาแล้ว โอเค เฮ้ย ต้องไปลงแท้งนั้นเหรอ ทำไมนะ คือผมไม่อยาก <laughs> ไม่อยากลงอันนั้นแล้วยังอยู่กับไอ้กลมๆนี่มากกว่า ไม่เป็นไร ค่อยๆไป เออ ไปก็ได้ มา โห โคตรนาน แต่ว่าก็เจอจนได้ เราก็หากันจนเจอครับ ก่อนอื่นผมเห็นขนมปังด้านบนเลยอะ ซึ่งมันไปยังไงวะน่ะ จะพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับ เฮ้ย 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 เกือบแล้วเชียว ไม่ดิ เอาละ โอ้โห ตรงนี้มันมีไก่กระตากเยอะมากนะครับ ไก่กระตาก โอ้โห มาเป็นจังหวะด้วย ชิบหายแล้ว แสดงว่าเราหนีเขาไม่ได้ เราต้องรอดผ่านไปเท่านั้น มา ไอคนนี้ กระโดดยังๆ จังหวะนี้น่าจะต้องไปที่ห้องน้ำครับ ผมเห็นห้องน้ำอยู่ฝั่งตรงข้ามของที่นี่ ตกจากจุดที่ผมอยู่ เรารอดตรงนี้ไปเท่านั้น เออ ขึ้นข้างบนคือเพื่อไปเอาขนมปังสองชิ้นสามชิ้นนะผมว่านะ เฮ้ย ตรงนี้ไปไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เอาไงเนี่ย หายากจริงๆเลยอะทางไปอะด่านนี้อะ คือผมอาจจะมาผิดด้านเองอาจจะเป็นด้านนี้ครับ เฮ้ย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  โอ้ยเจ๊ เจ๊ทำผมใจหายใจฟั่มเลย โอเค ผมเห็นขนมปังแล้วดีนะครับ เนี่ยที่กลับมา โอเค เรามารอดผ่านด้าน <laughs> ด้านหน้าเวทีดีกว่า เพราะว่าไปด้านนั้นไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เตะซัดเข้ามุมเลยอะเมาแล้วครับ เฮ้ย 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 เก็บดิ เฮ้ย เก็บดิ เกินไปปะเนี่ย ไม่ ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร เราอย่าไปซีเรียส <laughs> โคตรเศร้าเลยอ่ะ อยู่ดีก็เก็บไม่ได้ทั้งที่มันมันอยู่ตรงหน้าแท้ๆ มา เราเอ่อไปด้านนี้ นี่นี่ผมเห็นช่องตรงกลางเลยเห็นไหม มันมีช่องให้ผมลุ้นอยู่ อันนี้น่าจะไปได้ครับ ทุกคนไม่สนใจเพราะว่าทุกคนกำลังเต้นกันอย่างสนุกสนานในในดนตรีแดนซ์เอ้ยเอ้ยอย่ามาอยู่อย่ามาเหยียบ อย่ามาเหยียบ เรากำลังลุ้น อย่า อย่าด้านนั้นไหม อย่า โอเค โอ้โห ยื่นขามานิดเดียวเอง เอาแล้วนะ ผมอาจจะต้อง เอ่อ เลี้ยวขวาครับ อ่า แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เออ จังหวะนี้แหละ ไอ้เตะ โอ้โห ไก่กระตาก มีช่องว่างแล้ว มีช่องว่างแล้ว มีช่องว่างคนนี้ เฮ้ย ไม่ทัน เฮ้ย ไม่ทัน ทันวะ เอ้ย ทัน โอ้ย อย่าไปโดนขาเขา สวย โอ้ย โดนเตะ เออ เฮ้ย ตามไปเร็ว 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 เร็ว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 เออเขาช่วยถีบ เขาช่วยถีบนะเนี่ย เอ้ย จังหวะนี้รอดมาได้
Hang on, wait. Uh,
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
let me try another
We're in the queue for the toilet, mate.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
Sod off.
ผมยังไม่เห็นทางขึ้น เอ้ย
Chug, chug, chug.
What
Uh,
เดี๋ยว
Not feeling
อยู่ในไส้
great.
โอ้ย ก็ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ อันนี้งง อันนี้งงจริง เอ้ย เรา เฮ้ย เราบังคับเขาได้เลยเหรอ ไอ้นี่คือบ๊อบปะวะ เออ
Where are
เออ toilet เหรอ
toilets?
เรา เรา เอ้ย ผมอยากได้ ผม ผม ผมอยากได้ขนมปังข้างบนน่ะ อย่าพึ่งนะบ๊อบ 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 เราจะลองฝืนดูครับ ว่าเขาจะอ้วกไหม เขาไม่น่าอ้วก เขาไม่น่าอ้วก
Excuse
เออ
me.
เนาะนัวหนูก่อน เออ อย่า อย่า อย่าทำให้บ๊อบต้องไป <laughs> ไม่ใช่บ๊อบครับจอช ผมเห็นขนมปังข้างบนนะจอช พาผมขึ้นไปเอาก่อน ขึ้นไป ขึ้นไปดิ
Are
เฮ้ยขึ้น เขาขึ้นไม่ได้หรอ
toilets?
นั่นน่ะขนมปังอ่ะ
Toilets. Need
เฮ้ย โอ้คุณผู้ชมมันขึ้นไม่ได้อ่ะ
find toilets.
เขาเรียกหาห้องน้ำอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไร
Need
โอเค คุณผู้ชม ขนมปังผมไม่ได้สักชิ้นครับ จังหวะนี้มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
toilets.
โอเค ผมเดี๋ยวผมลองเดินอ้อมไปทางเดียวกันกับที่ผมเดินเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมมันน่าจะ น่าจะไปง่ายกว่านะ อ้อมไปทางนี้แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำนะ
Where
โอเคปะ
are the toilets?
อ่า อันนี้คือเส้นทางเดียวกันกับที่ผมมา เออว่ะทำไมไม่คิดตั้งแต่แรกวะ
Where
ไปเดินอะไรก็ไม่รู้นะ
the
ถ้าเกิดผมอยู่ในร่างนี้ผมสามารถเก็บไอ้ขนมปังชิ้นนี้ได้ไหมอะ
toilets?
หลบเลยครับเจ๊
Excuse me?
เฮ้อเก็บได้ปะ เฮ้ย อันนี้ได้ว่ะ เอาว่ะ เข้าใจแล้ว
Where are the toilets?
โอเค เดินไปห้องน้ำเลยแล้วกันครับ ตรงๆไปเลยนะครับ จังหวะนี้ขนมปังข้างบนน่าจะไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
Need
โอเคไปเร็วๆๆๆๆตอนนี้ปั๊มมันขึ้นมาแล้ว
find
เอ้ย โอ้โห
toilets.
น้ำเขียว ชาเขียวมันขึ้นมาใหญ่ แล้ว
Excuse me?
เฮ้ย หลบดิ จะไปชาเขียวทำไมล่ะโอ้เจ้า วิ่งกันปั๊บปั๊บปั๊บ ไปครับ ใกล้ถึงแล้ว
Where
เออ
are
เอ้ย ห้องน้ำ
toilets?
ห้องน้ำ ห้องน้ำ หลบ หลบดิไอ้หนุ่ม จะขึ้นมาเลย จะถึงแล้วเว้ย โอ้ย ผมเสียเวลาเดินนู่นนี่นั่นไปตั้งเยอะ เอาแล้วครับ จังหวะนี้
Toilets.
มันต้อง มันต้องเข้าห้องน้ำ เร็วๆๆๆใกล้แล้ว ใกล้แล้วพ่อหนุ่ม อีกกระตึ๊ดเดียว อีกกระตึ๊ดเดียว
Hold up.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทันเหรอ ไม่ทันเหรอ
Where are the toilets?
เอาละครับ เรากลับมาลุ้นกันอีกทีว่าจะถึงไหมวะเนี่ย มาแล้วนะ รอบนี้ ไม่รู้ว่ามันจะทันไหมนะ แต่ลิงเร่งมาก ตอนนี้เร่งมาก เฮ้ย มันบังคับยากจังวะ
Toilets.
เอาละครับ แต่ว่า ผม ผมรู้แล้วว่าผมต้องเข้าไปแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ซึ่งประตูแม่งบังอีก เอ้ย เข้าดี อะไรวะ เออ ขวาครับ ผมว่าแม่งห้องสุดท้ายชัวร์เลยอ่ะ ห้องนี้ปะ
Where are
ไปห้องสุดท้าย
toilets?
เออ มันเปิดได้ทุกห้องเลยนี่หว่า เข้าไป เข้าไป ถึงแล้วจ้ะ เอาเลย เออ
Need my
เฮ้ย เข้าไปแล้ว เออ เออ อุ๊ย ลงส้วม <laughs> รอดแล้วเว้ย เฮ้ย กว่าจะรอดได้ เฮ้ย เขากดน้ำให้เราเลย เราออกมาพร้อมกับชาเขียวนะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเกือบ โอ้ยคุณผู้ชมเราลงมาแล้วนะครับ จังหวะนี้เราน่าจะใกล้ถึงจุดที่เราจะออกไปที่ชายหาดแล้ว ไปกัน ลงไปเลย โอ้โหแต่น้ำแบบสีเขียวมัน <laughs> ไม่น่ารักเลยน้ำนี้ ผมว่าท่อนั้นครับ ผมว่าท่อนั้นนะ ไอ เออ รอดกลิ้งไปกลิ้งนี่ไง ใกล้แล้ว เอาวะถึงแล้วเว้ย เฮ้ย เลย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  เฮ้ยไหนอะอ๋อ นี่นี่นี่ เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ไปเร็ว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 โอเค มีน้ำช่วย อ๋อ คือใช้น้ำช่วย เพื่อให้เราได้หายใจในน้ำได้หน่อยนึงเฮ้ย เดี๋ยว ไป เออ เร็วเข้าเฮ้ย รอด โอ้โหแบบเป็น step เป็น step โคตรๆยูฮูถึงแล้วเว้ย อ่าจะบ้าตาย โอ้ทะเลาะกับไอ้ขี้เมานั่นแบบ เกินไป โอเค คุณผู้ชมเรามาดูกันครับว่าเจอเพื่อนแล้วจะเป็นยังไง โอ้หงอยกันใหญ่เลยอ่ะ ตายแล้วอ่ะ เฮ้ย ไอ้ปอง ไอ้ปองยิ้มมาเลยอ่ะ <laughs> เอาแล้วครับอยู่กันครบหน้าสี่คน โอ้เพื่อนพ้อง เพื่อนพ้องน้องพี่ รู้งี้ออกมานานแล้ว อิสรภาพ อันกว้างไกล <laughs> อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ด้วยกันนะครับ ดีกว่าโดนจับแยก โอเค บินออกทะเลไปเลย <laughs> ยูฮู เอาว่า โห เราเข้าฝูงเขาได้ไหม ขอดูฝูงหน่อยดิ เฮ้ย น่าดุเจ้าดอ <laughs> หลบ เอ้า โดนจับอีกเดียว ไอ้หนุ่ม อะไรกันเนี่ย ถามจริง วนกัน <laughs> โดนจับโอ้ย เอาไม่ใช่ตอนสุดท้ายด้วยครับคุณผู้ชม มันยังเหลือ final อีกอันนึงอ่ะ ดูดีนี่ โอ้โห คุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวเราต้องตัด part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเล่น ในจุดบทสรุปของสี่ สี่ตัวนี้เลยนะครับ เพื่อนสี่เกลอนะ จังหวะนี้ขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาดูมากๆเลยนะครับ See you again sit down นะครับ เจอกัน
Yo, yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make the make it a microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever want to try to battle rap. Snap, crackle, pop, mind fried to a crisp, make an M C into a wide-eyed lunatic.